คงไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ๆนะคะ หากปัญหาการขับถ่ายนั่งเป็นเวลานานหรือว่าโรคบางโรคอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคริดสีดวงทวารหนักนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าโรคนี้เนี่ยจะลุกจะนั่งทีนะคะ ก็เจ็บปวดทรมานค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ มีแนวทางการรักษาแบบใหม่ค่ะ ที่เรียกว่า HAR-RAR นั่นเอง แต่จะเป็นยังไงนั้นนะคะ วันนี้คุณหมอจะมาอธิบายให้ฟังกันที่โรงพยาบาลเวชธานี เดี๋ยวไปเจอกับคุณหมอกันเลยค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา ค่ะแล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์ปิยะโตเต็มโชคชัยการนะคะ ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะก่อนอื่นอยากทราบว่าโรคริดสีดวงทวารหนักมีกี่ประเภท แล้วก็อาการแต่ละประเภทนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ริดสีดวงเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น2ประเภท เป็นริดสีดวงนอกกับริดสีดวงใน ริดสีดวงนอกเนี่ยก็จะอยู่ส่วนด้านนอกก็จะปกคลุมด้วยผิวหนังริดสีดวงในจะลึกเข้าไปปกคลุมด้วยเยื่อบุลำไส้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ริดสีดวงนอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาหาเราด้วยอาการมีก้อนขึ้นมาแล้วก็เจ็บ
ค่ะอืม
ส่วนริดสีดวงในก็จะมาด้วยเรื่องก้อนที่ยื่นออกมาจากด้านใน แล้วก็อาจจะมีเลือดออก
อ๋อค่ะอย่างนี้โรคริดสีดวงทวารหนักนะคะจะสามารถหายไปได้เองไหมคะ
ในระยะแรกๆอาจจะหายไปได้ใช้ยา กินหรือยาเหน็บ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์
อืม ค่ะ
การปฏิบัติตัวการกินอาหาร เราก็มักจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยรับประทานอาหารที่มีเส้นใยหรือกากใยเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยวันละ2 ลิตร แล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลา
ค่ะ
ส่วนระยะต่อมาระยะที่2เราก็จะมีวิธีการรักษาเพิ่มเติมขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น อาจจะรัดยาง หรือว่าเราอาจจะมีวิธีเย็บหัวริดสีดวง เย็บหลอดเลือดที่เข้ามาในริดสีดวง
ค่ะ
ถ้าเป็นระยะที่มากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้การผ่าตัด
ทราบว่าปัจจุบันนี้นะคะมีนวัตกรรมในการรักษาโรคริดสีดวงทวารหนักที่ลดความเจ็บปวดทรมานให้กับผู้ป่วยได้มากนวัตกรรมที่ว่านี่คืออะไรคะ
เทคโนโลยีอันนี้เนี่ยก็เราเรียกว่าHAR-RAR ก็คือการเย็บ ผูกหลอดเลือดที่วิ่งเข้ามาในริดสีดวง จะไม่มีการตัดเนื้อเยื่อออกจากร่างกายคนไข้ จะมีแต่การเย็บอย่างเดียว
ค่ะ
ไหมที่เย็บก็จะเป็นไหมที่ละลาย ไม่ต้องมาตัดไหมอีกแล้ว
อย่างการรักษาด้วยวิธีHAR-RARเนี่ยนะคะใช้เครื่องมือพิเศษอะไรบ้างคะ
เครื่องมือพิเศษที่เราต้องใช้ก็คือเรียกว่าเครื่องมือด็อปเปลอร์เป็นด็อปเปลอร์อัลตราซาวด์
ค่ะ
ด็อปเปลอร์เนี่ยจะติดอยู่ที่ตรงปลายของกล้องที่ใช้ส่องเข้าไปในทวารหนัก
ค่ะ
นะครับ เมื่อเราตรวจพบ ตรงไหนที่มีหลอดเลือดมันจะมีเสียงเหมือนกับชีพจรเราเต้นตุกตุกตุกแล้วก็ที่เครื่องก็จะมีกราฟขึ้น
อืม อืม
เมื่อเราพบว่าตรงไหนเป็นหลอดเลือดเราก็จะเย็บตรงนั้น เย็บด้วยไหมละลาย
ค่ะ
ส่วนเนื้อที่นูนขึ้นมาแล้วในบางคนเราก็จะเย็บรัด แล้วก็ผูกดึงขึ้นไปไว้ทางด้านบน
อืมอืม
ก็ทำให้ริดสีดวงในระยะที่มีก้อนยืดออกมาก็จะถูกดึงเข้าไปด้วย ในที่สุดแล้วหัวริดสีดวงก็จะฝ่อไปเอง
วิธีHAR-RARมีข้อดียังไงบ้างแล้วก็ผลที่ได้ต่างจากวิธีเดิมๆยังไงคะ
ข้อดีของHAR-RARก็คือความเจ็บน้อย ผู้ป่วยก็จะฟื้นตัวเร็ว แล้วก็ ไม่มีแผลทางด้านนอกไม่เหมือนวิธีผ่าตัด
ค่ะการถ่ายเป็นเลือดนะคะบางคนเข้าใจว่าเป็นโรคริดสีดวงทวารเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงสัญญาณเตือนของโรคอื่นๆได้บ้างไหมคะ
มะเร็งของลำไส้ใหญ่เนี่ยบางครั้งก็จะถ่ายเป็นเลือดออกมาและคนไข้ก็จะคิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวง
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้มาหาแพทย์ทำให้เราพลาดโอกาสในการรักษาคนไข้ในระยะแรกๆได้
อืมค่ะหลังจากได้รับการรักษาแล้วผู้ป่วยจะต้องปฏิบัติตัวเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นอีกยังไงบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่การกินก็คือต้องกินอาหารเน้นจำพวกที่มีกากใยอาหารเยอะๆอันที่2ก็คือดื่มน้ำเยอะๆอย่างน้อยวันละ2 ลิตรอันที่3ก็คือให้ความสำคัญกับการขับถ่าย
อืมค่ะ
นะครับพยายามอย่าไปนั่งในห้องน้ำในขณะที่ตัวเองยังไม่มีลมเบ่ง ยังไม่รู้สึกว่าอยากจะถ่ายนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะไปเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นเกม หรือว่าอ่านหนังสือในห้องน้ำ
อืมค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากห่างไกลจากการเป็นโรคริดสีดวงนะคะซึ่งตอนนี้ทางการแพทย์นะคะก็มีวิธีการรักษานวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ทำให้คนไข้เจ็บน้อยลงได้มากขึ้นแล้วยังไงนะคะถ้าเริ่มมีอาการแล้วก็ควรรีบมาปรึกษาแพทย์ก่อนเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะนายแพทย์ปิยะโตเต็มโชคชัยการนะคะซึ่งเป็นศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI